魚雷接近中。後方にタナトニウム反応。クラインフィールド制御開始。
ต้องปล่อยตองก่อนตายฮะ มาคิดว่าฉันกลัวเหรอ
後方にタナトニウム反応。
มาเลย
クラインフィールド制御開始。
ก็มา ยิงฮะ
後方にタナトニウム反応。クラインフィールド制御開始。
มา ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ ก็พบกับผม HighQuiet กันอีกเช่นเคย วันนี้นั้นเราก็มาอยู่กับเกม World of Warship นะครับผม เราก็จะเอาเรือลำใหม่มาให้ดูนะครับผม เรือลำนี้เนี่ยมีชื่อว่า เอ่อ
Öland.
เอ่อ อัน อัน เอ่อ ชื่ออหย่าง <laughs> มันอ่านยังไงบอกผมที <laughs> คือเราคือเรือลำนี้เนี่ยมันเป็นเรือของประเทศสวีเดนนะครับผม เพราะฉะนั้นมันเลยอาจจะออกเสียงยากนิดนึงนะครับผม ก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ <laughs> มันชื่อว่าอะไรนะเอาแลนใช่ไหมโอแลนเอาแลนเอ่อ ชื่ออ่านกันปะ <laughs> เอาเป็นว่าช่างมันแล้วกันฮะ เอ่อผมจะเรียกมันว่าโอแลนแล้วกันนะ เพราะว่าอ่านเป็นออกแนวอังกฤษอังกฤษหน่อยเนาะ เพราะว่าภาษาสวีเดนมันอ่านยาก โอ้โอแลนเนี่ยก็จะเป็นเรือที่ต่อจากอันนี้ผมสกาเน่นะฮะ ซึ่งเป็นเรือสายวิจัยยุโรปนะครับผมนี่ เรือลำนี้เนี่ยก็จะเป็นเรือ tier แปดนะฮะ ส่วนสกาเน่เนี่ยเป็นเรือ tier เจ็ด ถ้าถามว่ามันต่างจากเรือ tier เจ็ดยังไง คือสเปคของตัวมันเองเนี่ยได้รับการอัปเกรดขึ้นมานะครับผม อ่า ทั้งเรื่องของปืน เรื่องของไอ้ตอร์ปิโด เรื่องของปืนต่อต้านอากาศยาน ทุกอย่างได้รับการอัปเกรดนะครับผม แต่ทีนี้ว่าค่าพางเนี่ยมันสูงขึ้นนะครับผม ทำให้เราโดน spot ได้ง่ายขึ้นนะฮะ เป็นอะไรที่ต้องระวังนิดหนึ่งเนาะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าที่เพิ่มมาเนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะ แน่นอนครับผมเรื่องของปืนนะฮะ ปืนเนี่ยก็จะเป็นปืนคู่นะครับผม แต่ทีนี้ว่ามันสามารถหมุนได้รอบ สามร้อยหกสิบ องศานะครับผม หมุนได้รอบเลยนะฮะ อ่า เป็นอะไรที่ดีมากนะครับผม เออ ผมชอบมากนะครับ ปืนหมุนได้รอบเนี่ย <laughs> แล้วก็ความเร็วในการ reload เพิ่มขึ้นนะครับผม ก็คือ reload ไวขึ้นนะฮะ ทำ damage ได้ไวขึ้นอ่ะ เออ นี่แหละข้อดีของมันนะฮะ ของ tier แปดนะครับผม รู้สึก tier เก้าก็จะยิงเร็วขึ้นเหมือนกันใช่ไหม อันนี้ผมไม่มั่นใจนะฮะ เดี๋ยวไว้รอถึง tier เก้าก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยมาหาข้อแตกต่างกันครับ อ่า ตอร์ปิโด แน่นอนครับผมก็ได้รับการอัปเกรดนะฮะ ซึ่งตอร์ปิโดเนี่ย damage มันอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย นะ ก็ถือเป็นมาตรฐานของไอ้เจ้าสายวิจัยนี้นะ คือตอร์ปิโดมันจะไม่แรงครับผม แต่มันจะเร็วและก็ไกลนะฮะ ซึ่งความเร็วของตอร์ปิโดเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบหก ไมล์ทะเลนะครับผม ไวมากนะฮะ แล้วก็ความไกลของตอร์ปิโดเนี่ยอยู่ที่ สิบสอง กิโลเมตรเลยนะครับผม ถือว่าไกลโคตรๆเลยนะฮะ tier แปดนี่ถือว่าโอเคมากเลยนะ เออ ใครที่ชอบตอไกลๆเร็วๆเนี่ยก็จัดไปเลยครับผม โอแลนนะฮะ แน่นอนครับผม ปืนต่อต้านอากาศยาน ถ้าถามว่ามันต่างจาก tier เจ็ดมากไหม ผมคิดว่ามันอาจจะไม่มากนะครับผม แต่ที่ว่ามันมีสิ่งที่เพิ่มมานะครับผมก็คือนี่ครับผม Boost AA นะครับผมเนี่ย Defensive AA Fire นะครับผมก็คือเขาเรียกว่าเพิ่ม damage ของปืน AA นะเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็กระสุนระเบิดเนี่ย damage เพิ่มขึ้นเป็น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะถือว่าโหดมากครับผมยิงแป๊บเดียวน่าจะเครื่องบินร่วงอยู่นะฮะ <laughs> วงเล็บเครื่องบิน tier แปดนะฮะเออ tier แปดอาจจะได้อยู่ tier หก tier แปดอะได้แต่ถ้า tier เอ่อ tier สิบนี่ผมคิดว่าอาจจะยากสักหน่อยนะฮะ <laughs> เพราะว่า AA โดยพื้นฐานของมันเนี่ยอยู่ที่ห้าสิบห้านะครับผมถ้าเกิดไม่ปรับแต่งเนี่ยก็คือห้าสิบห้าเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดกด boost เอ ไปก็อาจจะยังสอยเครื่องบินไม่ร่วงนะฮะแต่ก็ยังดีกว่าไม่มีให้ใช้เนาะเพราะว่าคนที่เล่นสายเนี่ยสายฮอลแลนด์เนี่ย tier สิบเนี่ยสายวิจัยเนี่ยคนส่วนใหญ่เขาหวังเรื่องของปืนต่อต้านอากาศยานอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปกังวลเรื่องค่าพางสูงค่าพางต่ำหรอกเพราะว่ามันเล่นออกเชิงแนวเรือลาดตระเวนด้วยซ้ำแล้วเนี่ยเพราะว่ามันไม่ต้องเข้าไป spot แบบเสี่ยงๆมากอ่ะเออถ้าเกิดเขาไปสู้ใกล้ๆนี่ผมคิดว่าอาจจะลำบากหน่อยนะฮะเพราะค่าพางมันสูงขอแค่เรารู้เทคนิคการเล่นก็พอครับผมว่าเรือของเราเนี่ยมันสามารถทำอะไรได้บ้างควรจะเล่นแบบไหนเนาะโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ไปชม gameplay กันเลยดีกว่านะครับผมไปไปกันเลยสหาย
重力子エンジンオンライン。機関出力最大。行くぞ。敵の現在位置を消失。
เอาแล้วครับผมมาอยู่ในห้อง tier หกเจ็ดแปดนะฮะรอบนี้
よし、行こう。
ซึ่งเราก็เป็น top tier นะฮะเป็นอะไรที่โอเคหน่อยครับผม <laughs> top tier ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะฮะคือเราจะเป็นเป้านะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดฝั่งเขาเก็บ top tier ได้ก่อนเนี่ยทีมฝั่งของเขาจะสบายมากขึ้นเงี้ยเออส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเจอ top tier เนี่ยส่วนใหญ่ไอคนที่เป็น top tier เนี่ยมันจะกลายเป็นเป้านะฮะเออแบบเอ้ยกระทืบไอเรือโหดก่อนเนี่ยเดี๋ยวไปค่อยกระทืบเด็กน้อยที่หลังอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อ่ะอ่าเขาส่งเครื่องบินมานะผมเซลอฟนะฮะเรือบรรทุกเครื่องบินของรัสเซียอ่าเขาส่งเครื่องบินมา spot นะครับผมเขาเอาเครื่องบินมาโซนนี้นะมาผมพร้อมมาผม AA ผมพร้อมแล้วฮัลโหลเพื่อนสวัสดีพ่อหนุ่มสอยมาให้ร่วงอ่าเขาเตรียมโจมตีนะนั่นไงจริงด้วยเดียวเอียดอุ้ยโดนเก้าร้อยสอยครับดีนะฮะโดนแค่นี้โดนเฉียดมายังยังไหวครับยังไหวอยู่โดนเจ็บนิดหน่อยครับโดนสะเก็ดมา
敵艦を捕捉。
ก็ ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะฮะ
指定エリアを制圧しろ。
มาอีกแล้ว <laughs> ยังยังรอบนี้เดี๋ยวผมจะกด boost เอ นะฮะเดี๋ยวผมจะสอยไม่ร่วงเลยเพราะว่าเรือพิฆาตของเราเนี่ยมันสาย AA อยู่แล้วไงคิดเหรอว่าฉันจะกลัวน่ะฮะเซรอฟ มารอบนี้ผมไม่พลาดครับผมผมจะสอยสอยให้ร่วงเลยฮะ ว่าไงเพื่อนมาอีกหรือเปล่าเข้ามาสิ เข้ามา <laughs> ไม่มาแฮะรอบนี้ มาปะเฮ้ยมาอยู่มาอยู่มาอยู่ โดดอีเทครับ อีคาร์ครับผม ลืมลืมหันปืนไง
直撃。
ผมลืมหันปืนปล่อยต่อครับ
火災が発生した。
ปล่อยครับยิงฮะยิงสู้ โดนอยู่ครับ ลืมลืมเปลี่ยนลูกกระสุน โดนอยู่ฮะ เพลงก่อนครับเพลงเพลงก่อนเพลงก่อนเพลงก่อน
ナノマテリアルによる欠損箇所の再構築
ระยะยิงเราไกลอยู่นะฮะ
完了。
ไม่ถึงแล้วครับ แหมผมโดนยิงฟรีๆเลยลืมหันปืนไงมัวแต่ดูเครื่องบิน <laughs> โอเค ก็จะได้รู้นะว่าฮะว่าฝั่งนู้นเนี่ยมันมีเรืออะไรบ้างมีเท่าที่ผมเห็นมีเรือพิฆาตสองลำใช่ไหม ที่เข้ามาอยู่ตรงจุด C เนี่ยถือว่าลำบากอยู่ครับ ถ้างั้นผมจะเน้นไปทางด้านของการปล่อยตอแล้วกันนะผมจะไม่นี่กันครับ อ่ะปล่อยตอครับ ค่าพางเราสูงนะฮะเพราะฉะนั้นเราเน้นปล่อยตอดีกว่า รอสปอตไกลๆพอครับ เอาละฮะเครื่องบินมาแล้วครับผม นั่นไงจริงด้วย
指定した味方の援護を頼む。
ผมไปอยู่ใกล้ๆเพื่อนดีกว่านะครับเพราะว่าเรือพิฆาตสองลำผมทำอะไรไม่ได้โดนลุมแน่นอนเพราะฉะนั้นผมเลยไม่เอาดีกว่าครับ เลยไม่สู้ดีกว่าปล่อยปล่อยจุดซีครับ ไปช่วยไปช่วยเพื่อนดีกว่า
味方の援護を。
สวัสดีเพื่อนฮัลโหลโดนต่อ ไหมเออเต็มเต็มครับลูกหนึ่ง ต่อเราไกลฮะต่อเราไกล โอ
重力子エンジンに甚大な損傷。航行不能。
้ เครื่องยนต์พังนะ เดี๋ยวนะฮะยังไงดีเพื่อนอ่ะปล่อยต่อครับ
ナノマテリアルによる欠損箇所の再構築完了。
No detect เหรอ ฮะ อ๋อเรือน้ำ โอเคฮะเรือน้ำมาเดี๋ยวผมต้องเห็นแล้ว
重力子エ ンジン
boost engine ครับ
緊急出力。フルパワーで行くぞ。
boost engine ครับเจ็บตัวเห็นครับ เห็นเลยครับเห็นเลยฮะไม่ได้ครับผมจุดไอตรงตรงนี้ไม่ไม่มีเพื่อน support เลยครับผมเห็นแล้ว อยากยิงยิงไปเลยเพื่อนถึงหรือเปล่าเรากด boost engine หนีแล้ว เขาปล่อยต่อมาแน่นอนน่ะดูจากทรงแล้วอะ อึ๊บหลบ
ナノマテリアルによる欠損箇所の再構築完了。
หนีครับ ตามไม่ทันหรอกเพื่อน อ่าโดนปิงครับ เดี๋ยวผมปล่อยต่อไปฮะปล่อยต่อดักกดดันไว้ก่อน ไอ้ ยังตามมาอยู่นะไม่เรือมันไวจังวะนี่ผมกด boost เอ เอ กด boost engine นะเนี่ย
右舷から魚雷接近中。後方から魚雷接近中。
หลบครับ ดีครับ
後方にタナトニウム反応。クラインフィールド制御開始。後方にタナトニウム反応。
กด stop
クラインフィールド制御開始。
ได้อยู่ครับหลบได้อยู่อู้เฉียวเฉียวไม่เดียว
ナノマテリアルによる欠損箇所の再構築完了。
อ่ะฮิวครับผม ไม่ได้ฮะเพราะว่าเรือน้ำเรามันไปอยู่ตรงจุดนู่นนะไปอยู่ตรงจุดไอจุด B นะฮะเราทำอะไรไม่ได้ครับผมเรา spot ไม่เจอนะค่าพางเราสูงด้วยไง คือผมไม่เสี่ยงเข้าไป จ้าเอกกันเลยพี่ค่าสองลำหรอกนะ <laughs> ลำบากอะเนี่ยรอบนี้ ทำอะไรไม่ได้ครับเราจะเป็นต้องไอเนี่ยเนาะ เอาละฮะเรือ ปล่อยต่อครับ ปล่อยต่อดับไปก่อนนะฮะ
重力子エンジン戦闘出力に移行。
หมดแล้วครับผมไอ้ boost engine หมดนะฮะตอนนี้ ปล่อยต่อกดดันไปก่อนนะฮะทำอะไรไม่ได้อะ <laughs> คือผมเข้าไปแลกกับเรือ อันนี้ไม่คุ้มหรอกเอ้าเพื่อนเราโดนอะไรอะโดนตอเหรอ โดนตอเรือน้ำนะฮะทำอะไรไม่ได้ครับผม คือตอนนี้มันไม่มีเพื่อน support แล้วไงผมตัดสินใจถอยดีกว่าทำอะไรไม่ได้ครับ เอาละฮะตอนนี้เราโดนกดดันหนักเลยนะครับผมลำบากนะฮะ อะไรนะเราอาศัยเรื่องต่อไกลทำประโยชน์ให้ทีมแล้วกันนะ <laughs> เออได้มากน้อยแค่ไหนก็ไม่รู้เลยไม่รู้อะ <laughs> อ่ะปล่อยครับปล่อยต่อไหมฮะ
敵艦隊が優勢。
เอาละฮะ ลำบากครับผม
このままでは押し込まれる。
โดนกดดันหนักนะฮะตอนนี้ โอ้เพื่อนเรือน้ำเองไปทำอะไรมาเลยเหรอแค่นั้นมาน่ะ นั่นไงจริงด้วยเรือเรือพิฆาตฝั่งนู้นเขาก็อยู่แถวโซนนั่นน่ะโซนจุดนั่นน่ะเราทำอะไรไม่ได้นะ <laughs> ยิงดีไหมเนี่ยถ้ายิงไปเป็นการเปิดจุดไงเดี๋ยวเรือลาดตระเวนเขาจะสอยผมเนี่ยสี่ปัญหา อ่ะแต่ไม่ทางเลยครับต้องสอย
敵艦隊の勝利が目前。負けるのか
สอยครับ
我々は。直撃。
โอ้ไฟไหม้สองจุด
火災が発生した。ナノマテリアルによる欠損箇所の再構築完了。
โอ้โห เดี๋ยว ไม่มีทางเลยครับคือทำอะไรไม่ได้แล้วตอนเนี้ย
重力子エンジン緊急出力。フルパワーで行くぞ。
เห็นแล้วเห็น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 
直撃。
ยังโดนสปอยกันเนี่ย
火災が発生した。左舷から魚雷接近中。後方にタナトニウム反応。クラインフィールド制御開始。
ต้องปล่อยตองก่อนตายฮะ มาคิดว่าฉันกลัวเหรอ
後方にタナトニウム反応。
มาเลย
クラインフィールド制御開始。
ก็มา ยิงฮะ
後方にタナトニウム反応。クラインフィールド制御開始。
มา โอ้โหโดนลุมขนาดนี้ไม่ไหวครับ
重力子エンジンに甚大な損傷。航行不能。
นี่คือ คือผม <laughs> เต็มที่แล้วอะ โอ้ทีมไม่ไหวอะแตกกันไปเกิน อ่าดูซิว่าต่อโดนไหมดูส่งไม่น่าโดนนะผมว่าไม่โดนนะจริงๆด้วย ไอ้โดนแฮะ <laughs> โดนลูกหนึ่งก็ยังดีนะ
この世界に俺たちの手で風穴を開けてやるんだ。行くぞ。各艦の健闘を祈る。
เอาแล้วครับผมมาอยู่ในห้อง tier หกเจ็ดแปดนะฮะรอบนี้เราเป็น top tier นะครับผมแต่ที่ว่าไอความ top tier ไม่ช่วยอะไรหรอกถ้าเกิดเพื่อนเราเล่นกันไม่ดีอะนะ <laughs> เออ อ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะฮะว่าจะไหวหรือเปล่านะ อ่าแต่รอบนี้ก็จะมีเรือทกบินด้วยนะครับผมแหมดีเหมือนกันนะผมเราจะได้โชว์ศักยภาพของ เอ เอ เรานะฮะ เราก็ทำหน้าที่นะครับผมในการ scout นะครับผม เออโซนผมเนี่ยไม่รู้ว่าจะเจอเรือ เรือ ไอเรือพิฆาตกับเรือดำน้ำพร้อมกันหรือเปล่าไงเพราะว่าเรือ scout เนี่ยจะมีอยู่สามลำนะฮะเรือพิฆาตสองดำน้ำหนึ่งนะครับผม ไม่รู้ว่าผมเจอผมจะเจอเรือดำน้ำหรือเปล่าไง
索敵範囲内に敵艦を捕捉。ここで倒す。
อ่าเพื่อเรา spot เจอนะฮะ ก็มี spot เจอเรือจันบานนะผมอ่าเรือพิฆาตอยู่นู่นนะฮะ อืม อ่านะฮะเรือพิฆาตเห็นแล้ว อ่าเพื่อเราทิ้งระเบิดใส่แล้วโดนอยู่นะโอ้หายไปเยอะอยู่ครับเลือด เราก็เตรียมตัวไปสเกลนะฮะ
敵の艦影ロスト。探知を頼む。
เดี๋ยวเรายึดจุด C นะครับผม อ่า เดี๋ยวเราจะยึดตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวดูก่อนนะ วัดระยะครับ ว่าปล่อยต่อได้ไหม ไม่ได้ฮะ ยังไม่ถึง มันติดเกาะนะฮะ เดี๋ยวเราเลี้ยวครับผม อ่า เลี้ยวฮะ ตรงนี้เราจะเลี้ยวไปนี่ได้นะฮะ เลี้ยวไปปล่อยต่อได้ ต่อเราไกลอยู่ไง เนี่ย ยังไงก็ถึงครับ คิดไม่ถึงนะสิว่าต่อจะถึงนะเพื่อน เอาไปเลยฮะ ปล่อยต่อใส่เรือน้ำผม ไม่ใช่ ไม่ใช่เรือน้ำ ปล่อยต่อใส่เรือจันบานฮะ อ่า ยึดจุดครับผม ยึดจุดนะฮะ ไม่รู้ว่าโดนหรือเปล่านะฮะ แต่ปล่อยไปก่อน เผื่อโดน เราเอาเป้าหมายหลักครับผม คือยึดจุดนะฮะ อ่า เพื่อนเราเก็บไปหนึ่งนะครับผม สปอตครับ ถ้าเขายังแล่นตรงมาอยู่โดนแน่นอนนะฮะ แต่ดูจากทรงเขาน่าจะชะลอเรือนะ อ่า ใช่จริงด้วย ชะลอเรือ แสดงว่าเขาน่าจะรู้ตัวเพราะว่าเรือพิฆาตน่าจะไปสปอตให้หรือมั้ง อ่ะ โอเคฮะยึดจุดสีได้เรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้ วัดระยะ อืม เขาเหมือนจะเอียงเรือหนีนะ ไม่เป็นไรฮะ สปอตไปก่อน เรา standby พร้อมวิ่งตลอดนะฮะ
全艦優先攻撃目標を指定する。
โคโลโดหนีนะ ไม่เป็นไรฮะ เรา spot ไปก่อน รถดีที่ครับ เป็นไงฮะมาแล้ว เวลาโหลดไวอยู่นะฮะ
火災が発生。各部チェック。被害箇所の照会急げ。機関停止。重力子エンジンに損傷。
อ่ะเสือพังครับ
より大丈夫か。
ไปต่อครับ ไปต่อครับไปฮะ โอ้ ซ่อมครับ หิวด้วย
各部チェック。欠損箇所の応急処置完了。
เอาเลยไม่มีผู้ชมเลยเพื่อน
仕切り直した。タナトニウム反応。左舷から侵食魚雷が接近。回避しろ。タナトニウム反応。
โดนฮะ
左舷から侵食魚雷が接近。回避しろ。
หนีละ
左舷に魚雷確認。挙兵。アクティブデコイ発射準備。パターン任せる。
โอ้ยโอ้ เก็บเรือพิฆาตก่อนฮะ กีเดี๋ยว แย่แล้วติดเกาะ <laughs> ยังอย่าเพิ่งโหลดเสร็จนะอย่าเพิ่งโหลดเสร็จอย่าเพิ่งโหลดเสร็จ เออโอเค รอดรอดอยู่ โอ้ยต่อไม่ถึงอะเสียดายนิดเดียวโอ้ ยังนะฮะเรือพิฆาตยังเข้ามาอยู่ อ่ายิงฮะ หายออกไปแล้วนะครับ มาแล้ว สแปมนี้นิดนิดหน่อยหน่อยพอฮะ <laughs> แหมเมื่อกี้เราวิ่งไปติดก่อนนะฮะ เลี้ยวเรือครับผม เก็บปล่อยต่อฮะ ไม่น่ารอดนะฮะเรือโคโรโร่อะ แต่เผื่อไว้ก่อนนะปล่อยต่อไปชุดหนึ่ง เดี๋ยวไว้ชุดหนึ่งครับเผื่อเจอเรือพิฆาตจะได้ปล่อยใส่ อ่าเรียบร้อย
俺たちの勝利は目前だ。作戦通りだな。
โอ้เขาไม่ส่งเครื่องบินมาฝั่งนี้เลยอ่ะอะไรดีอ่ะ <laughs> โอ้ เราพร้อมต้อนรับเครื่องบินอยู่เสมอเนี่ยเครื่องบินไม่มาเลยเสียเสียใจ อ่ะ
より重力子エンジンリミッター解除。緊急出力。
เปิด boost เอ ครับผมไม่ใช่ boost เอ เขาเรียกว่า boost engine เครื่องยนต์ฮะ อ่าเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ครับ มาไปเลยครับผมไปเลย อ่า ว่าไงเพื่อนนะโหลเรือพิฆาต อ่ะนะเรือพิฆาตโดนยำอยู่นะฮะดูทรงแล้วไม่น่ารอด ลาก่อนเพื่อนลาก่อนรอดเหรอ ยังรอดอยู่นะ <laughs> ยังรอดอยู่นะฮะ เฮ้ยเลือดเหลือสี่ร้อยเพื่อน โอ้ยยังโอ้ใส่พารอดมาโอ้โห โอ้พารอด <laughs> อ่ะเรียบร้อยแตก <laughs> อ่ะ โอเค ถึงเวลาสวัสดีครับ เวเนโต เวเนโต เพื่อน อ้าวชนะก่อน อ๋อแต่ขมด โอ้โห แหม น่าเสียดาย เอาละครับผม จบกับแล้วนะฮะ เป็นไงบ้าง สนุกหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับผม แหม พลังของพี่ Öland ของเรานะฮะ หรืออีกชื่อหนึ่งเนี่ยชื่อภาษาสวีเดนอ่านแล้ว เอา เอารัน เออใช่ไหม โอ โอรัน อัน อันรัน อ่านยังไงวะ
Öland.
มันอ่านออกเสียงยากมากเลย อ่านยังไงวะ ช่วย ช่วยบอกผมที <laughs> คือมันเป็นภาษาสวีเดนนะฮะ คือแล้วผมไปออกเสียงภาษาสวีเดนเนี่ย มันพูดไม่ออกนะครับผม มันออกเสียงสำเนียงยากนะฮะ <laughs> อ่ะ ผมเลยเรียกสั้นๆว่า Öland แล้วกันฮะ ออกแนวอังกฤษเลยกัน เออ อังกฤษจ๋าไปเลย เออ ซึ่ง เออ Öland เนี่ย มันเป็นเรือที่ค่อนข้างจะโหดลำหนึ่งนะครับผม แต่นี้ว่าอาจจะต้องเล่นระวังระวังนิดนึงนะครับผม ต้องปรับแต่งให้มันดีๆหน่อยนะฮะ มันถึงจะพอเล่นได้ เออ ไม่แต่งก็เล่นได้นะ แต่ที่ว่ามันจะลำบากหน่อย เพราะว่าค่าพามาสูงนะครับผม เออ เนี่ยคุณผู้ชมจะสังเกตได้นะ คือผมไม่เคย spot เจอก่อนเขาเลยนะครับผม เขาอะ spot เจอผมตลอดนะฮะ เพราะว่าค่าพางมันสูง เออ แล้วทีนี้ผมไม่ได้ปรับแต่งเรืออะไรเลย เป็นเรือเปล่าๆอะไปเล่นอะ เออ ได้ขนาดนั้นผมก็โอเคแล้วแหละ <laughs> แต่ที่ว่า เออ ไอที่มันแพ้ทางจริงๆเนี่ย ก็คือจะแพ้ทางเรือสายวิจัยยุโรปเหมือนกันนะฮะ แต่ทีนี้ว่าจะเป็นอีกสายหนึ่ง ซึ่งอีกสายหนึ่งเนี่ยผมก็กำลังปั้นอยู่เหมือนกัน แต่ที่ว่ามันต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งนะฮะ ซึ่งจะเป็นเรือพิฆาตติดเรดาร์ แล้วมี smoke ให้ใช้ด้วย โอ้โห ครบเครื่องมากครับผม คือเรือพิฆาตถ้าเจอไอ้เจ้าสายวิจัยติดเรดาร์เนี่ยลำบากฮะ ลำบากแน่นอน เออ เพราะว่าผมเองก็ไปเจอแล้วอะเจอสองลำติดนี่คือแบบ สองลำอยู่ในโซนเดียวกันอะแบบ อ่า ปล่อยฉันไปเถอะ <laughs> คือลำหนึ่งใช่ไหมกดเรดาร์ปุ๊บ อีกลำหนึ่งกดต่อ อ่ะเรียบร้อยกลับบ้านสิรออะไร <laughs> โคตรสวย อ่ะ วันนี้ก็เอาไว้เท่านี้กันฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับผม วันนี้ผมHighQuietขอไปก่อนนะครับผม ไว้พบกันคลิปหน้านะฮะ ไปครับ สวัสดีครับ